ลาบไก่ กะเพราหมูสับไข่ดาว
พริกทั้งนั้นเลย
<laughs> ส้มตำ น้ำแตงโมปั่น น้ำมะพร้าวปั่น มื้อเที่ยงควบเย็นวันนี้ มานี่ไม่ได้กินเที่ยงเลยสักวัน กินเป็นแซนด์วิชไม่ก็กินบ่ายทั่วไป ตลอดเลย แม่บอกว่ากลับไปผอมแน่ๆ เดี๋ยวรอดู ตอนนี้มาอยู่ที่บลูลากูน ก็คือที่ที่แบบปกติน้ำจะต้องเป็นสีฟ้า แต่ถ้าเป็นหน้าแบบหน้าหนาวอ่ะ น้ำจะสีฟ้าสวยเลย
อ๋อแล้วมีคนโดดนะเราดูลูก
แต่อันนี้ก็ สีแค่แบบอมเขียวเนาะ เป็นธรรมดาของหน้าฝนที่น้ำเยอะมันจะเจือจาง แร่ธาตุ สีฟ้า ทำให้น้ำมันฟ้า
ใส่แว่นด้วยไม่ได้ใส่
คนเยอะนะแต่ปลาก็แบบ
เดี๋ยวเขาจะโดดแล้วลูกเอา
คุ้นมากอ่ะ
ถ่ายรูปเขาโดด
อุดมสมบูรณ์เลยอ่ะ แล้วก็เป็นที่แบบ มีเล่นโดดน้ำ มีเล่นแบบชิงช้าในน้ำอะไรเงี้ย มีคนกำลังจะโดด
โดดแล้วโดด เดี๋ยวยืนดู ไม่โดด
<laughs> มีกองเชียร์กองเชียร์
กองเชียร์เยอะ
<laughs>
เอ๊ะเจ๊กดูนะ
นี่ <laughs>
เอาโดดแล้วโดด
กองเชียร์ <laughs>
เอ๊ะ
เย้ <laughs>
Ờ, nói như thằng Huy thằng coi mình có đâu cũng mua cái flycam bốn cục máy đó về rồi cũng có cô cứ đưa vô.
จากตรงนู้นเป็นบลูลากูนหนึ่ง เดินต่อมาทางนี้ จะเป็นถ้ำ ถ้ำปูทำ ถ้ำปูคำ ส่งไม้ต่อเหรอ
ส่งไม้ต่อเลยป่ะ
<laughs> นั่งรอนะ
ก่อนนะลูกไม่รู้
เดี๋ยวจะไปสำรวจมาให้
ตะคริวจับอ่ะ ไม่ไหวแล้ว
กำลังปีนไปดูถ้ำปูคำ ข้างล่างมีแม่ค้า ปากทางขึ้น บอกว่า โอเค ลองล่างจ้ะ บอกว่าในถ้ำมันมืด ต้องใช้ไฟฉาย แต่เขาคนอื่นเขาก็ไม่ซื้อกันนะ แต่แม่บอกให้ซื้อก็เลยซื้อ <laughs> สวนกับ ฝรั่งที่ลงมาก็ดูเหนื่อยอยู่นะ นี่ซื้อไฟฉาย เขาบอกว่าในถ้ำมืด ใช้มือถือ แสงไม่พอส่องได้ใกล้ๆ อ่ะ จัดไป สองหมื่นกีบ สามสิบบาท ลองดู เสร็จแม่เป็นคนบอกว่าให้ขึ้น แม่ขึ้นมาได้ นิดหนึ่งแม่บอกไม่ไหวแล้ว ก็เลย เป็นตัวแทน ขึ้นต่อ เดี๋ยวไปดูข้างบนกัน ไม่ธรรมดา ขึ้นมาได้ ไม่รู้เท่าไหร่แล้วเขาบอก หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงปากถ้ำ แต่ก็ไม่ธรรมดา เริ่มหอบ โอ้โห ดีที่แม่ไม่ขึ้นมา ไม่ธรรมดาจริงๆนะ ทำใจแป๊บ เหนื่อย อืม สวย ในที่สุดก็ถึง
全然違うじゃん、モデルが。
ปากถ้ำ
いやでもこれめちゃくちゃちっちゃいカルストじゃない？
ก็ดูมืดนะ
見るかじゃあ。
ทิ้งทวน ก่อนกลับจากวังเวียงต้องแวะ คาเฟ่ชื่อดังของเขาคือพูมายคาเฟ่ แม่กำลัง <laughs> แม่เข้าไปก่อนแล้ว พูมายคาเฟ่ ทิ้งทวนเนาะก่อนออกเดินทางจากวังเวียงวันนี้ก็มาชิลหลังจาก work hard <laughs> หลังจาก
หนักมากวัน นี้
work hard มาทั้งวันก็คือโอ้โหขึ้นผาหนามไซเหนื่อยมาก แม่หมดแรงแล้วตอนนี้
ไม่ตะคริวจับด้วย
ตะคริวจับ
จับมือจับนิ้วโป้งนิ้วชี้ โอ้โห เมื่อกี้นี่เจ็บมากเลย รีบจริงๆกินยาแล้วนะ
อืม
แล้วเมื่อกี้กินแคลเซียมเพิ่มไปอีก จับเหนื่อยเลยอ่ะ
ก็ยังก็มันมันมันก็มันก็ขึ้นเยอะอะเนาะมันก็ใช้ใช้เยอะอะใช้ใช้กล้ามเนื้อเยอะพลังงานเยอะก็หมดแรงก็ไม่แปลก
เจ็บมาก
<laughs> กินขนมเป็นการเติมพลังแล้วก็กับวิวนี้เลย วิวนี้มีพารามอเตอร์ล่อนผ่านอยู่
อุ้ยสองอันแน่สองตัว เอ้ยสองเครื่อง
มีฝั่งนี้สองแล้วก็เป็นนี้อีกหนึ่ง
โอ้สามเครื่อง โอ้คุณชอบเครื่องเยอะนะเนี่ย
นี่คือแบบโอ้โหวิวที่ร้านกาแฟที่ฮิตและต้องมาเช็คอิน
อืมมาตีคู่เลยแตง
<laughs> บินสูงมากอ่ะ สูงแบบสูงกว่ายอดเขาขึ้นไปแบบก็คงเห็นวิวอลังการอยู่ มีคนบอกว่า เครื่องเล่นอะไรพวกเนี้ย adventure ที่เนี่ยถูกแบบ zipline หรือว่าแบบ พารามอเตอร์ถ้าเทียบกับ ไปเล่นที่อื่นอะบอลลูนก็เหมือนกัน ก็เลยนิยมเป็นที่นิยมของคนเกาหลี คนจีนอะไรเงี้ย ก็เป็นเมืองที่ เอ่อน่ามาพักผ่อนอีกเมืองหนึ่งเนาะก็ ถ้าไม่ได้ adventure อะไรจริงๆ ด้วยวิวก็ชิลๆนั่งมองน้ำได้ทั้งวัน อืม
ชิลจ้ะ
ล่อนกันสามอันเลยติดกันเลย
ติดกันเลย โอ้ยนั่นก็มีอีกเราอีกอันหนึ่งนั่นแหละ อะไรไม่ขึ้นเตี้ยจัง โอ้เยอะเลยนะบอลลูนทั้งนี้ที่ขึ้นไม่ได้แต่ไอ้พารามอเตอร์นี่สบายเลย
ล่อนกันเยอะเลย ในภาพนี่มีห้า